มาเบิกเอาทรัพย์สินเงินทองกับองค์พ่อปู่ศรีสุทโธ ณ เวียงวังสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ วังบาดาล
นะครับก็ถือว่า
ดินแดนพญานาค
มีความ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะพาพี่พาน้องมาที่วัดคำศรีดานะครับกสิพาท่านผู้ชมมาขอเบิกเอาทรัพย์นะครับกับองค์ปู่ใหญ่นะครับ องค์พญานาคนะครับ มาขอเบิกเอาทรัพย์ มาขอเบิกเอาทรัพย์สมบัตินะครับนำไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เพื่อสิได้มีโชค มีลาภนำกันนะครับ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 นี้นะครับเฮาก็มาขอพรนำองค์ปู่องค์ย่านำกันนะครับ มาเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัตินะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปเบิกเอาทรัพย์นะครับ กับองค์พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ ที่เพิ่นได้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกคุ้มครองหลานนะครับ อยู่ณสถานที่เวียงวังอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปกราบไหว้สักการะนะครับ ขอพรนะครับกับองค์ปู่นะครับกับพญานาคองค์ใหญ่นะครับลอยข้ามน้ำมานะครับ แล้วก็มาโผล่ขึ้นณสถานที่ตรงนี้นะครับ องค์พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ เดี๋ยวฝนพารวยก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิกเอาทรัพย์นะครับ ครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเบิกเอาทรัพย์นำกันนะครับ ณสถานที่เวียงวังอันศักดิ์สิทธิ์นะครับพาท่านผู้ชมเข้ามาเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติณเวียงวังสถานที่ตรงนี้นะครับ ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ฝนพารวย กะจะพาท่านผู้ชมเข้ามาเบิกเอาทรัพย์ เอาสมบัติณสถานที่เวียงวังอันศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ตรงนี้กะเป็น สถานที่ เก็บดวงจิตขององค์พ่อปู่ศรีสุโธ มื้อนี้ฝนพารวยได้พา พี่พาน้องพาท่านผู้ชมเข้ามา ขอเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติขององค์ปู่เพิ่น ที่ดวงจิตของเพิ่นได้รักสวงรักษาไว้ณสถานที่เวียงวังอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เฮาสิมาเบิกเอาทรัพย์สินเงินทองที่องค์ปู่เพิ่นได้ รักสวงรักษาไว้ มาขอเบิกเอานำเพิ่น เฮากะตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อท่านผู้ชม ตั้งจิตตั้งใจเอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานทั้งหลายได้เข้ามาณสถานที่เวียงวังอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ลูกหลานทั้งหลายก็จะมาขอเบิกเอาทรัพย์ เอาทรัพย์สินเงินทองที่ดวงจิตองค์พ่อปู่ศรีสุโธ ได้รักสวงรักษาไว้ณสถานที่เวียงวังแห่งนี้ลูกหลานมาขอเบิกเอาเด้อมาขอเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติ เบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติของปู่ที่ปู่ได้รักสวงรักษาไว้ เบิกเอาไปใส่ไปสอยเด้อปู่เด้อลูกหลานขอละ ลูกหลานขอลูกหลานมาเมื่อนี้กะ ได้เตรียมกะตา มาใส่เอาทรัพย์สมบัติขององค์ปู่ปู่กะซอยประทานทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานก็สิได้หาบเมียบ้าน เอาไปฝากเอาไปต้อน ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นเอาไปฝากไปต้อน FC ทางบ้านเพิ่นเด้อปู่เด้อลูกหลานมาเมื่อนี้ก็มาขอเบิกเอาทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทอง บ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเพชรมณีที่ปู่ได้รักสวงรักษาไว้ณสถานที่เวียงวังแห่งนี้ ลูกหลานขอเด้อปู่เด้อลูกหลานขอ ลูกหลานขอเด้อลูกหลานมาขอเบิกเอามื้อนี้กะซอยเด้อปู่เด้อซอยลูกซอยหลานเด้อประทานเด้อทรัพย์สมบัติที่ปู่ได้รักสวงรักษาไว้ ซอย ลูกซอยหลานเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอเอาคักๆละมื้อนี้ขอเอาคักๆละมื้อนี้ ขอให้พ่อปู่ซอยเด้อปู่พ่อปู่เอ้ยซอยลูกซอยหลาน ซอยลูกซอยหลานซอยประทานทรัพย์สมบัติของปู่นี่ ให้ลูกหลานได้นำไปฝากพี่ฝากน้องทางบ้านเพิ่นเด้อนำไปฝาก FC นำไปฝากท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนที่ได้ รับชมคลิปนี้ ขอให้ได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอละ ขอคักๆละปู่งวดนี้ขอคักๆเด้อปู่ขอคักๆขอให้ตัวเลขแนวทาง วันที่ 1 ธันวาคม 2565 ที่ลูกหลานได้มาเบิกเอาสมบัติของปู่นี่ ขอให้แตกเปรี้ยงปังเด้อปู่เด้อ ขอให้แตกเปรี้ยงปัง ในวันที่ 1 ธันวาคม 2565 4 6 7 6 7 9 1 7 1 9 4 6 7 6 7 9 1 7 1 9 4 6 7 6 7 9 1 7 1 9ขอให้แตกคักๆเด้อปู่เด้อขอให้แตกคักๆลูกหลาน มาเมื่อนี้เอา กระตามาใส่เอาก็สิได้หาทรัพย์สมบัติเหล่านี้นำไปฝากไปต้อน พี่น้องทางบ้านเด้อองค์ปู่ซอยประทานทรัพย์สมบัติ ให้ลูกให้หลานได้เอาไปฝากเอาไปต้อน ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นเอาไปฝากเอาไปต้อน พี่น้องทางบ้านเพิ่นเด้อคันเพิ่นมี หนี้มีสินกะซอยปลด หนี้ปลดสินให้เพิ่นเด้อปู่เด้อซอยปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นประทานโชคประทานทรัพย์ให้เพิ่นเด้อปู่เด้อซอยขจัดปัดเป่าเพศภัยอันตรายออกจากเพิ่นเด้อปู่เด้อประทานทรัพย์สมบัติให้เพิ่นลูกหลานมาเวียงวังของปู่กะ หวังว่าปู่สิซอยลูกซอยหลาน ตั้งจิตตั้งใจมาขอเบิกเอาทรัพย์สมบัติขององค์ พ่อปู่ศรีสุทโธณเวียงวังสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ขอเด้อปู่เด้อลูกหลานขอ
สาธุ สาธุ สาธุ